สวัสดีครับ ผมเบริฟเฟอร์ นี่คือ Arena Breakout อีกแล้ว แต่รอบนี้อยู่ใน พี ซี แล้ว ว่ะ
There was an operator who didn't make it out of the, the dark zone is easy to enter.
ไม่ได้อยู่ ในมือถือหน้าจอสัมผัสแบบที่ เคยรีวิวมานะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่น Arena Breakout แบบใช้คีย์บอร์ดและเมาส์ในการควบคุม อ่า มันจะเป็นยังไง ปกติใช้นิ้วเขี่ยตลอด ซึ่งผมควบคุมได้ห่วยแตกมาก <laughs> โอเค โอกาสมาละไปโหลดซะชาว พี ซี ในมือถือก็ยังมี ตอนนี้ก็มีทั้ง พี ซี Android iOS มาหมดนะครับ ขาด พี ห้า เท่านั้นเอง <laughs> โอเค มาเริ่มจากฟาร์มกันก่อนเลย มีอยู่ map เดียว คงต้องปลดล็อกก่อน เหมือนในเวอร์ชันมือถือ เอาละ เริ่มซีซั่นหนึ่ง ตาแรก เปลวไฟแห่งสงคราม โอ้โห ภาพโคตรสวย นี่ผมปรับกราฟิกแบบ maximum หมดเลยนะครับ เปิดทุกอย่าง ดันสุดหลอด ด้วยความละเอียดขนาด โฟร์ เค gameplay เหมือนในมือถือเป๊ะเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แค่ควบคุมง่ายขึ้น ภาพสวยขึ้น และ gameplay ก็คงจะไวขึ้นกว่าใน mobile เอาละเสียงปืน วิ่งใส่แม่ง เฮ้ย ใกล้ๆ แถวๆนี้แหละ อ่ะ นั่นไง กูเห็นแล้ว เอ เค ศูนย์หยาบ ค่อยๆหยอด ปั้น X เรียบร้อย ปืนเริ่มแรก <laughs> เขาให้มาแค่นี้ เดี๋ยวเราค่อยๆฟาร์ม ระหว่างนี้ก็อยากจะบอกว่ามีโหมดใหม่เข้ามาสามโหมดนะครับ มีทีม deathmatch มีทีมกำจัด แล้วก็มีโหมดโซโล่ด้วย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งคือตายแล้วของไม่ตก เพิ่มอาวุธ เอ เค สิบสอง ซิก Hour เอ็ม ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอส วี ที ยู แถมปืนพกใหม่อีกสามกระบอก แล้วก็เพิ่มจุด loot ลงไปใน map มีการปรับสมดุลเรื่องอาวุธปืน ให้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มรีบปลดล็อก map ใหญ่ อย่าง Northridge Arena Breakout Infinite เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ เปิดซีซั่นแรกกันในไทย ล่วง โอเค ยิงไปขายไป ได้ยินเสียงคนปะทะกันอยู่ทางขวา ได้อยู่แล้ว หมอบเนียน ติดตามผลงาน ดูสิ เรายิงใครไป น่าจะบอท ไม่มี dog tag โอเค เสียงปืนอยู่ไกลออกไป เอา magazine มาก่อน ถ้ามีเพื่อนมาด้วยคงดีนะ เพื่อนที่แบบ ไม่ใช่จอยห้องมั่วแล้วไปเจอ คือเป็นทีมจริงๆอ่ะ มันคงจะช่วยล็อกมุมช่วยกัน cover ได้ดีมาก เดี๋ยวถ้าเขา Official Release ผมต้องเอาพวก Scum Ranger มาเล่นด้วยละ เฮ้ย เสียง มี voice line อย่างนี้น่าจะบอท แต่อย่าชะล่าใจ แม่งยิงเราตายเหมือนกัน ไม่มาสักที ขนของรอ เฮ้ย
Done for!
มาแล้ว มาแล้ว ไกลมาก ไกลมาก หูฟังไว้ ฟังเสียงฝีเท้า เอ็ม พี ไฟว์ หนึ่งกระบอกพร้อมของแต่ง
You know what you're doing, do you?
เฮ้ย กูว่าชักจะใกล้เกินไปละ ซ้าย นี่ไง Point and shoot เรียบร้อยร่วง
Mama gonna miss you.
ยังไม่หมด แม่มามาก่อนนะ miss you แม่มีล้อเลียน ล้อเลียนเหรอ บูลลี่เหรอ ออกมา ไอ้บอทหมายเลขสอง
Going six feet under!
ใกล้ๆ six feet under เข้ามา เข้ามาดิ
Mierda!
แหกปากอยู่นั่นแหละ
What I signed up for?
หุบปากไปซะ <laughs> บอทปากดีชิบเป่ง สลับแม็ก เช็ค เกราะของเราดีกว่า เอ้ย เชี่ยไม่ครับ มึงอย่ามาเนียน ตายซะ ฮิปไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องไปแต่งเพิ่ม ผมสาย point and shoot หันปืนไปแล้วยิงเลย เร็วสุด ไม่ค่อยชอบทาบเท่าไหร่ ไม่เคยสัมผัสกับประสบการณ์ Arena Breakout แล้วควบคุมการยิงได้ง่ายขนาดนี้มาก่อน รู้สึกดีโคตร <laughs> เล็งได้ดังใจมาก ปกติใช้นิ้วโป้งเล็งเอ้ย เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทิ้งเลยดีวะ ทิ้งเลยดีวะ เออ ไม่มีแม็ก ไม่มี magazine เอา เอ็ม พี ไฟว์ ใส่กระเป๋าเล็ก เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขึ้นไหล สลับปืน มี dog tag ด้วยศพนี้ มนุษย์นี่หว่า น่าจะเป็นเด็กซุ้มร้านเฮียหง แต่เกมซะละ มีคนกับบอทปะปนกันนะครับ เหมือนเดิม แต่ภาพสวยขึ้นเยอะ แสงเงาใช้ได้ นี่คือกราฟิกแบบ Max Setting นะครับ เปิดทุกอย่างหมดเลย มันก็คงจะสวยสุดได้ขนาดนี้แหละ ที่เหลือเครื่องใครไม่ไหวก็ปรับจูนเอา วิ่งเข้าพลุแดง ตาแรกไม่มีอะไรมั้ง Extract ออกเลย ได้ของมาพอจะตั้งตัวนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมต่อไปเริ่มไล่ภารกิจ เก็บเลเวล ทำความคุ้นเคยกับตัวเกม โอเค Mission Success ยิงโอเปอเรเตอร์ไปสอง ยิงบอทไปแปด โทษที ใครเป็นใครก็ไม่รู้ แม่งนัวไปหมด ไม่ทันได้เช็คหรอก ไหนขอดูชื่อหน่อย พ็อกโลเทส อันนี้น่าจะคน คิม จี เอ ดับเบิลยู พี เจ็ด วอลเดส ไหนมีใครอีก ชาลีโกเลโล อ่า ชื่อบอท บอทก็มีชื่อเหมือนกัน แต่ถ้าชื่อมาแปลกๆนี่น่าจะมนุษย์ โอเค เล่นคนเดียว ปลดล็อก market แล้ว
Looks like you know a thing or two about some sell this.
จัดไปเหมือนเดิม
I've got some.
ขายของ โอ้นี่ได้แสนหกเลยเหรอวะ เอเค ดีจังเขาให้เงินตั้งตัวเรามาเยอะ ต่อเลย ติดเว้ย <laughs> ชักสนุกละ พอควบคุมง่ายๆ เล็งง่ายๆ แล้วมันสนุกขึ้นเยอะ ปกติผมเล่นเกมนี้ใช้นิ้วครับ นิ้วโป้งสองข้างนี่แหละ ไม่ถนัดจริงๆ คนที่เล่นได้นี่เก่งมาก ขอชมจากใจเลย มันแล้วแต่ถนัดนะครับ ผมใช้จอยเล่นก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็ไม่ถนัดอีกนั่นแหละ ผมรอวันนี้มานานแล้ว วันที่ Arena Breakout จะลง PC เออ มันก็เล็งง่ายขึ้นหน่อยเว้ย เอาไปเล่นกับเพื่อนยามว่างๆ อยากลุดของอะไรเงี้ย สลับปืน เช็คปืน ทำโมเดลปืนมาละเอียดดีจัง มีปืนใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยอึจิปะทะข้างหน้า ดอทยกสูงแม่งเล็งช้า แต่แม่น แลกไปกับการประทับช้า เพราะฉะนั้นเราต้องยิงระยะกลางๆ วิ่งชาร์จเข้าเสียงปืนเลยแล้วกัน ไกลๆนี่เอง เฮ้ย ไกลไกลมากไกลมาก เออ งูป่ะ เฮ้ย นี่ไง ไอ้โจรมุมรั้ว ล่วงไปซะ สองฝั่งเลยเหรอ ยิงกันสองฝั่งเลย กูระวังฝั่งไหนก่อนดีวะ เข้าไปหลบในบ้านก่อน ไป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  เข้า cover วิโดน มีมีตัวหลอย มีตัวหลอย มียิงทักทาย นี่ไง หลอดลอง เฮ้ย ไม่ได้ ปืนติดรั้ว ดอทยกสูง ปากกระบอกปืนอยู่ล่าง ชิบหายละ ไม่ทะลุด้วย สลับแม็ก เอ เค น้อยไม่ทะลุทะลวง มันต้องสดสดอย่างนี้ละ มานี้ เฮ้ย สองเลยเหรอ สองสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง cover หลังรถ ล่วงหนึ่ง ปืนไม่ค่อยแรง โอเค เกือบหมด เกือบหมด ได้อยู่ หมดเกลี้ยง สลับแม็ก พร้อม ซ้ำ คนหรือบอทวะ อาการเหมือนคนเลยนะ คนที่กำลังลกใช่ไหม โอเค ตีสองป่ะ กูไม่รู้ละ เช็ค คนนี่แหละ <laughs> คนชื่ออะไรวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน รีบอยู่ เดี๋ยวค่อยเช็ค หน้าสรุปผล ยาเพียบ น่าจะเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกัน จะเอตัวเองกันไปเลย magazine ถอดแม็กออกมา unload มีน้ำขวดหนึ่งกระสุน ช็อกโกแลต แม่บน PC มันควบคุมง่ายดีจริงเว้ย ในมือถือก็ยังมีนะครับ ไปโหลดมาซะ PC Android iOS บน PC ก็ภาพสวยหน่อย ใน Android iOS มันก็จะเล่นได้ทุกที่ ศพล่างนี่ตีเดียวกันวะ ดูเร็ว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 คน เอ เค ไม่น่าจะใช่แนวผมเท่าไหร่ แม่งลั่นช้า แล้วก็ประทับช้าด้วย ถ้าจะเล่น เอ เค ต้องไปแต่งใหม่ เอาให้ grouping มันกระชับกว่านี้หน่อย รีมูฟกระสุนออก สมภูมิปั้นแม็ก มันคือธรรมเนียม ถอดกระสุนจากแม็กเก่า ไปปั้นใส่แม็กใหม่ให้มันเต็ม เร็ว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 หูฟังไปด้วย ตาดูหูฟัง ประสาทการฟังต้องฉับไว แหมชอบความฮิวกดปุ่มเดียว กด V ทีเดียวมาเลย ไม่ต้องสัมผัสจอ โอเค magazine ต่อ สามสิบ นัด ยัดเข้าไป เฮ้ย หลังคา มุมยอดฮิต ค่อยๆหยอด ล่วงไปแล้ว โอเค ดอทช่วยได้เยอะ แต่ประทับช้า เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ที่มาทดแทนส่วนนี้หน่อย มันทาบช้าแล้วเสียจังหวะ อันนี้ปืนศพคนอื่น โดเข้ามา เอ้ย เสียง ขวา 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 ใครล็อก ใครล็อก เอ้ย ชิบหน้าบ้าน หน้าบ้าน ขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์ ซ้าย contact front เก็บขวา เก็บซ้าย แม่งใส่เกาะน้ำกันเนาะ ยังไม่จบ ยังมีคนไอทุรนทุรายอยู่ข้างๆ ส้นตีนติดคอเหรอครับ ช่วยรักษาให้ จบนะ เช็ค หมดจริงวะ ปิดประตู เช็คศพอย่างรวดเร็ว อ้าว มนุษย์นี่เอง สวัสดีครับ ขอนะ ปืนลูกซอง เออ ไปเลย เช็ค มีของดีหรือเปล่าเราอะ ศพคนนี่น่าสนใจกว่าศพบอทเยอะ เออ มันต้องอย่างนั้น ปิดประตู เกียร์เช็ค เกือบเต็ม งั้นก็ปั้นแม็ก ระหว่างรอดูทีท่า ผมว่าถึงเวลาที่เราควรจะ extract ออกแล้ว กระเป๋าเต็ม มาร์กไว้ก่อน ดื่มน้ำให้พร้อม เตรียมฝ่าดงกระสุน โอเค Dog tag ให้ดูหน่อยดิ เค อี เค ดับเบิลยู Flock สี่ห้า Pre-Fire นี่เลย ลาเมนครัช เออ ชื่อมึงเก๋ดีว่ะ แต่ละชื่อ ขากลับเราอาจจะต้องอาศัยหลบในอาคารบ่อย ถือลูกซองไว้ ซี คิว บี เคลียร์มุมให้หมด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเค โหลดลูก buckshot เข้าไป Let's go แผนการเดินทางพร้อม ปฏิบัติ เสียงปืนเงียบไปละ ในนี้น่าจะพอหลบได้ เดี๋ยวเราต้องตั้งตัว เพื่อเช็คตำแหน่งต่อไป เดินทางคนเดียวไม่มีใครบล็อกหลังให้ เอ้ย เคลียร์ละ บอทแน่เลย บอทแน่ๆ ขวา ระวัง โอเค บอท บอท เพราะถ้าเป็นมนุษย์มันจะไม่แหกปากอย่างนี้ เช็ค เคลียร์ แม่ลูกซองนี่มันเอาอยู่ยังไหมเม็ดเดียวรู้เรื่อง แต่ถ้าพลาดก็บรรลัย เฮ้ย ยิงกันเดือดเลยวะ คอนแทค สิบสอง ข้างหน้านี่แหละ หยอด ค่อยๆหยอด กระสุนจากมือที่สาม พับไปแล้ว <laughs> ทุกอย่างเป็น sniper ได้ถ้าใจคุณแน่พอ แม้แต่ dot ซีมอจุดเล็กๆ ก็เป็น sniper ได้ โอเค ค่อยๆเคลื่อนเข้าไป เช็คมุมให้ดี ไม่มีอะไรตกหล่นใช่ไหม ใช่ใช่ไหม <laughs> มาลูดของสินะ กูชาร์จเลยแล้วกัน เร็ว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 ที่ตัวในบ้านแม่งยิง อ่ะ ไปไหนแล้ววะ มีคนหนี เฮ้ย อ้าว ไอ ตายห่าเพราะไอ โธ่หมดกัน เผย position หมดเลย ถ้าเมื่อกี้มึงไม่ไอกูหาไม่เจอจริงๆ ชิบหายเพราะลำคอ เฮ้ย เสียง เสียงฝีเท้าข้างล่าง นี่ไง จ๊ะเอ๋ตัวเอง ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา แตกสองสวยพี่สวย คนหรือบอทวะ แค่สองใช่ไหม ตีสองหรือตีสี่ ไม่รู้ กูเช็คก่อนละ คน กูซัดล่วงเลย อ่ะ กระสุนลูกซอง เจ๋ง แล้วแม่งวิ่งครอสกันพอดี เข้าแนวปืนกูพอดีเป๊ะ สวยไป หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่า นี่ก็คนเหมือนกัน เก็บผู้เล่นไปสองตัวซ้อน double kill โห dog tag กูเพียบ สะสมเป็นคอลเลกชัน โอเค ไปขายได้ตังค์ อีกไกลเลยกว่าจะถึงจุด extract เวลาเหลือ สิบเจ็ด นาที ต้องรีบละ เผื่อไปติดกลางทาง ระแวงมุมชิบหาย มันจะมีพวกเสือซุ่ม นั่งเงียบๆ รอยิงคนจากในมุมมืด โดนบ่อยมาก ในมือถือเนี่ย คาดว่าใน พี ซี ก็คงจะไม่แพ้กัน อุ้ยเงิน โอเค ไปต่อ ยังเงียบอยู่ โหเสียงฝน ได้ยินแล้วโคตรง่วงนอน ซาวดีไปไหน จุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ เรื่องเสียง Audio Cue ทำมาดีมาก ได้ยินรอบทิศทางชัดเจนทุกฝีเท้าเลย ไม่ว่าจะผู้เล่นจะหยิบของในกระเป๋า หมอบคลานหรือเดินย่อง ทุกอย่างมีเสียงหมด แล้วมาถูกทิศทาง คุณควรจะใส่หูฟังดีๆเล่นเกมเนี้ย เป็นอีกประสบการณ์ที่ดีมาก มันต้องใช้ประสาทการมองเห็นทั้งหูทั้งตา ทำงานร่วมกันเลย และนิ้วต้องตามให้ทัน ไม่มีใครปาระเบิดใส่กูใช่ไหม โอเค ฆ่าไปสิบสอง โอเปอเรเตอร์เจ็ดศพ โอ้โห วันนี้ฆ่าได้เยอะเว้ย โอเค ไหนดูสิ ชื่อเสียงเรียงนามยังไงกันบ้างล่ะเรา Enter Dark Zone ไหน Scope Master คนนี้ชื่อ Scope Master โดนส่องก่อนเลยคนแรก เจอศูนย์หยาบเข้าไป เค อี เค ดับเบิลยู Frog ไหนต่อไปใคร Aiden Atkins อันนี้น่าจะบอท สี่ห้า Free Fire นี้คนอ่านดูก็รู้แล้ว Ramen Crush เนี่ยคนแน่ๆ แจ็คสันไซมอน อ่านี่กูว่าบอท อะไรวะ อดัม คาราฮอน นี่อันนี้น่าจะบอท นี่อะไร เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Hybrid อันนี้คนชัวร์ รู้จักกันไว้ อ่ะ continue ใครยิง Bay Riffer ได้ก็ อ่ะ ฝากเอา dog tag ไปขายด้วย <laughs> Gunsmith ปลดล็อก โอเคกูจะแต่งปืนสักที ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆ ปลดล็อกสักทีไหนมาดูแต่งปืนหน่อย
I hope you're used to the
Gunsmith โอ้ภาพสวยโคตร ภาพสวยขึ้นเยอะ ลำกล้องสั้น กระโจมหน้าพร้อมราง ศูนย์หน้าสามเหลี่ยมมันถึงจะคลาสสิก กริบหน้าแบบทะแยง สเปคเลย ศูนย์หลัง เอ็มบัส แน่นอนอยู่แล้วกูสาวกเอลแคน สเปกเตอร์ต้องมา Charging Handle Android ก็พอ ด้ามโค้งแบบ เอช เค เพื่อความถนัด แมกกาซีนก็ใส่สตาร์แน็กมาตรฐานนี่แหละ พานท้าย ยู บี อาร์ Gen สอง เลเซอร์ เขียว โอเค ประกอบออกมา สามแสนแปด โอ้โห โคตรแพงเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร กูมีเป็นล้าน รวย <laughs> ใช้ได้ทั้งสองสถานการณ์ ผมจะเรียกมันว่า ซี คิว ดี เอ็ม อาร์ แล้วกัน ขายแมกกาซีนทิ้งให้หมด ปลดประจำการ เอ เค ได้เลย กูมาทางนาโต้แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มให้เลเวลสูงๆก่อน จะได้ไปลงล็อกดาวน์ อ่ะ อย่าลืมไปโหลดมาเล่น Arena Breakout Infinite PC แล้วก็ Android iOS Mobile ก็ยังมีนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้